เจ๊กินไก่ยัง หืม เจ๊ กินไก่ยัง หืม ไม่หิวเหรอ ไม่หิวเหรอ หิวไหม หืมหืมหิวไหมหิวไหมอะไรติดหูอ่ะ เห็บขึ้นหูแล้วมั้งนี่ดูดิ ให้หอมดูหูหน่อย ไหนอะไรดำๆเนี่ย เฮ้ยดูแป๊บเดียว คันหูหันดิหันหน้าดิ หันหน้าดิดิหันหน้าดิหน่อยหันหน้ามาดิหน่อย อืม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  อืมอืม อืมนั่งแมบแมบเนี่ย นั่งคล้ายแมบแมบเนี่ย อืม อืม อย่าเธออย่าจ้องมือ เธอไม่ต้องจ้องมือเธอไม่ต้องจ้องมือ ไหนดูคางดิไหนดูคางไหนละคางเธอ หืม เอาคางมาดูก่อนอืมอืม แม่ส้มเธออยู่ไหน หืม แม่ส้มจะมาเมื่อไหร่ หืม แม่ส้มจะมาเมื่อไหร่ดูหน้าตาดิ หืม หืมโอ้ใครมาโอ้ใคร ใครมา ฮะ เสียงใครมา กัดขาเลยไหม เช่ โอเช่ โอเช่ตุยตุย